เอาครับผม
เห็น
สวัสดี
3461ให้ขออภัย3491แล้วมหาเฮง ถ้าผู้ใดกลับหัวก็เต็มๆเลย
เอาพี่น้องเนาะ สวัสดี FC สุขุมทุกคนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาวันนี้เราเดินทาง มาตามแนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะ จะมี ลาวขาดปั้ด แล้วก็ลาวเจ๊เหงียนครับ เนาะที่สำคัญจอมปลวกอยู่พี่น้องเห็นกันไหม นี่จอมปลวก แอดมินไปก่อนเขาพรรษา ไปเห็นพอดีก็เลยขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาไป ไปเบิ้งเมื่อนั้นย่างก็ไป แป๊บเดียวกล้องก็ไม่ได้เอาไปพี่น้อง ไปเห็น517บอกเขาเจ้าเลยเมื่อนั้นอ๋อผมเห็น517แล้วพ่อ เนาะบ่รู้ว่าจะออกได้วันหรือจะออกถึงไข่บ่ยามแรกแม่ออกจริงๆ0517แม่นบ่ ออก0517ด้วยแต่ว่าเห็น517พี่น้อง
สามตัวเต็มๆเป็นวันศุกร์
3ตัวงวดแรก เป็นวันศุกร์เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้วันที่22พี่น้องวันที่22ไปอีกครั้งหนึ่ง
เป็นวันจันทร์
เป็นวันจันทร์ที่พามาสิออกไปอะไรพี่น้อง ก็มีแต่ไรละเพจให้เบิ้ง
เพจ
ไปเห็น3419เห็นหอด4ตัวพี่น้อง
เห็นสี่ตัวมาให้เห็นสี่ตัว
เห็น4ตัวเลยอยู่ตรงนี้แหละ ก็ลงให้เนาะทางช่อง YouTube ก็ลงให้อยู่ทางเพจ ก็ไลฟ์สดให้อยู่ เขียนให้ด้วย3419
บอกทางมาพี่น้อง
เลขออกยังพี่น้องบาทนี่ ออก1643ผิดตะเก้าเป็น6พี่น้อง
6143
แต่ว่า4334นี่คือต้องตรงๆนะถึงเต็มๆเลย เนาะ แต่ว่าเห็นมาน่ะ3419เลขออก1634กลับ6เป็น9เนาะกลับ9เป็น6พี่น้อง4ตัวแตกเลย เนาะแล้วมื้อนี้จะมา
เพราะว่ายังว่าได้ซอง
ยังไม่ได้ส่องเนาะพี่น้องเนาะสำหรับว่าจะไปอากาศบ่ดีปานใดย่านฝนตก แต่ว่า ช่วงนี้ ใครที่รอลาวขาดปั้ดพี่น้องมาแล้ว เนาะ มาแล้วเด้อ อันนั้นก็34คือกันพี่น้อง ขาดปั้ด
ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
สุดตรงเป๊ะเลยเพิ่นให้มาตั้งแต่นี่เด้อพี่น้องเด้อ34เนี่ยนะ ของเสี้ยนขาดปั้ด นี่คือของขาดปั้ดครับ วันที่22ที่ผ่านมา34แต่ว่าเลขออก43เนาะเพิ่นเน้นให้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นไหม34ครับ ของเซียนขาดปั้ด เนาะ วันนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามไปพร้อมกัน สำหรับจอมปลวกรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางช่องยังไม่ได้ไปส่อง แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าถึงเซียนขาดปัดเล่าเซียนขาดปัดครับแล้วก็ ลาวของเจ๊เหงียนครับ เจ๊เหงียนใครที่ติดตาม รอรัฐบาลให้ เพิ่นคำนวณได้มากคักพี่น้องคำนวณแน่ผีหน้ามาบอก เนาะเพิ่นว่าได้8 5 9 8ปุ่นก็3ตัว เนาะ3ตัวเลย690ก็ได้3ตัว503ยังไม่ได้3ตัวอีกพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ได้421นั่งถือ21อีกอยู่นะ เนาะสำหรับเจ๊เหงียนครับ แต่ว่า วันนี้เราจะเอา ต่างประเทศมาฝากกัน เนาะได้มาแล้วพี่น้อง มีปากกากระจดเอาเด้อสำหรับเสื้อขาดปัด ให้มาแล้ววิเคราะห์มาแล้ว จดไว้เลย แล้วพี่น้องเด้อ ได้บุล่ะพี่น้อง เสียนขาดปัดครับผม วันพุธที่24เด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่24ครับ ตีกรอบไปให้2โตคือเก่า2ชุดคือเก่าใครอยากวิ่งลาวขาดปั้ด วันพุธที่24พี่น้องวิ่ง9ครับผมเนาะวิ่ง9เด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวขาดปั้ดวิ่ง9จับคู่ให้94 39 58 54 37 17พี่น้อง ลาวขาดปั้ด เนาะมี6คู่ด้วยกันแต่ว่าเน้นให้2คู่เท่านั้น ใครงบน้อยอย่าพลาดเด็ดขาด เด้อพี่น้องเด้อเอาไปวิเคราะห์แอดมินลงคลิปก่อนมื้อแรกเนี่ยเอาไปเสี่ยงเมืองก็ได้ เด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวขาดปั้ด ใครอยากวิ่งวิ่ง9จะมาไหมพุธนี้ เนาะจับคู่ให้94ครับผม39 58 54 37 17เนาะ เอาแคปหน้าจอครับด่วนเลยลาวขาดปั้ดเอามุมนี้ก่อน อันนี้คือลาวขาดปั้ดครับ ลาวขาดปั้ด เอามุมนี้ครับ ตัวที่เน้นก็คือ 94 กับ 58 เนาะ 94 กับ 58 ครับ 94 กับ 58เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอทันไหม อันนี้คือของลาวขาดปั้ด วันพุธที่ 24เด้อพี่น้อง ชุดเน้นบางจะเน้นคือ 34บ่จะมาไหม แต่ว่าเน้นสุดๆพี่น้องได้ยินแต่ว่าตัวนี้แหละเมื่อเรามาหันกันเน้นสุดๆกับ 34นั่นแหละ อันนี้นี่แหละพี่น้องเนาะสำหรับลาวขาดปั้ดวันพุธเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับเนาะเอาต่อไปของเจ๊เหงียนครับ เจ๊เหงียนเอาพี่น้องเพิ่งหลุดเด้อพี่น้องหลุดกับใกล้เคียงมากเลยเพิ่นสี่หาเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามั่นใจอยู่เพราะว่าเขาเจ้าเคยได้ตลอด เคยแตกตลอดเลขน้อยตัว ผลงานเป็นนี่เห็นเลยพี่น้องเด้ออันนี้ก็ให้ซี่ตัวว่าพร้อมได้ยินว่าฝากวิ่งเอาจับไขว้เอาเด้อพี่น้องเอารอจอมปลวกเอาล่อครับ ผมจะจับไปซ่องให้เด้อพี่น้องสี่ตัวเลยเอาสำหรับของเจ๊เหงียนครับผมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ชุดสี่ตัวมาพร้อมเนาะก็มี 08 91 18 09มันเป็นสองสูตรเพิ่นว่าสูตรหนึ่งได้มา08กับ91อีกสูตรหนึ่งได้มา18กับ09สับสนบ่พี่น้อง <laughs> ใกล้เคียงเลยเลขสลับกันเนาะแล้วก็มีตัวกัน03กับ73 03แล้วก็37ตัวกันของเจ๊เหงียนครับเอาลงใส่กันเลยพี่น้องเอานี่ลาวเจ๊เหงียนครับฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับอย่าสับสนเด้อพี่น้องเอาเพื่อได้จะประหยัดเวลานี่คือของเจ๊เหงียนครับชุดสี่ตัวเห็นไหมเพิ่นว่า8อยู่หลักร้อยให้ FC เพิ่นไขว้เอาเพิ่นว่าไขว้เอาแต่ว่า8อยู่หลักร้อยแอดมินก็เลยเขียนให้เลย8หลักร้อยก็ไม่กลับเป็นได้แค่นี้นะพี่น้องเนาะถ้า8หลักร้อยเนาะเป็นได้แค่นี้ของเจ๊เหงียนครับถ้าอยากได้สี่ตัวก็8หลักร้อยก็18 90 08 91ครับตัวกลับไปกลับมาเนาะเห็นไหมอันนี้ของเจ๊เหงียนครับ เนาะพี่น้องเห็นกันไหม ทางเพจเนาะ เอาพี่น้องเนาะ นี่แหละ เอา มีสองอาจารย์ มีสองเซียน เซียนขาดปัดนะ ถ้าใครชอบเซียนขาดปัดก็จัดได้ ถ้าใครชอบเจ๊เหงียนก็จัดได้ครับ นี่ขาดปัดย้ำอีกรอบ เนาะ ขาดปัดครับผม เอาไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้อง ประกบกันเลย ปะทะกันเลย เนาะ เพื่อจะได้เห็นเต็มๆ นำกัน เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม เนาะ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ครับ เอาโชคๆ มันๆ ครับผม